เร่งเครื่องความร่วมมือสามฝ่ายแถลงข่าวขับเคลื่อนโลจิสติกท่องเที่ยวรถไปจีนลาวไทยเมื่อวันที่14กรกฎาคม2568งานแถลงข่าวการประชุมด้านโลจิสติกและการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามเส้นทางรถไปจีนลาวไทยจัดขึ้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การประชุมที่จะจัดขึ้นในวันที่19สิงหาคม2568 นสถาบันความร่วมมือเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจรุ่มน้ำโขงนอกจากนี้ยังเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของแคมเปญ10แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในภาคตะวนันออกเฉียงเหนือของไทยซึ่งมุ่งยกระดับภาคอีสานในฐานะศูนย์กลางการท่องเที่ยวที่เชื่อมต่อด้วยเครือข่ายรถไฟระดับภูมิภาคการจัดง,งานในครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันความร่วมมือเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจรุ่มน้ำโขง องส่วนใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำคอนแกนและสำนักง,งานจิตการต่างประเทศของรัฐบาลประชาชนมณฑลยูนานสาธารณรัฐประชาชนจีกนการจัดงานมีเป้าหมายเพื่อสะท้อนเห็นวิสัยทัศน์ในการใช้โครงสร้างพื้นฐานและการเชื่อมต่อเพื่อส่งเสริมการพัฒนาแบบครอบคลุมการบูรณาการทางเศรษฐกิจและความร่วมมือระหว่างประชาชนในจีน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและไทยในการปารธกถาเปิดงานของนางสาวหยางหนิงรองกงสุนใหญ่กงสุนใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำคอนเกนได้ยืนยันบทบาทของรถไฟสายนี้ในฐานะเครื่องยนต์ใหม่แห่งการเปลี่ยนแปลงในภูมิาภาคโดยกล่าวว่าการแถลงข่าวในวันนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเริ่มต้นของแคมเปญเท่านั้น แต่ก็ยังเป็นการสานต่อวิสัยทัศน์ร่วมของทั้ง3ประเทศรถไฟจีนลาวไทยเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพระหว่างประเทศและการพัฒนาที่ยั่งยืนนางสาวหยางหนิงได้เน้นย้ำว่ารถไฟสายนี้จะช่วยสร้างแรงขับเคลื่อนใหม่สำหรับการค้าข้ามพรมแดนและการท่องเที่ยวในภูมิภาครวมไปถึงการ เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประชาชนทั้ง3ประเทศผ่านการประชุมที่จะมาถึงในโครงการต่างๆเช่นแคมเป็น10แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่จะช่วยเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆสำหรับชุมชนท้องถิน่นภาคธุรกิจและภาคการท่องเที่ยวจีนยังคงมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนบุรณาการในภูมิภาคผ่านความร่วมมือในทางปฏิบัติ เพื่อนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันนายสุริยันวิจิตเลขาการได้เน้นย้ำว่ารถไฟจีนลาวไทยเป็นมากไปกว่าเส้นทางที่เชื่อมต่อทางกายภาพแต่ก็ยังเป็นเส้นทางเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการฟื้นฟูของเศรษฐีและความยืดหยุ่นของภูมิภาคนี่ไม่ใช่เพียงแค่ระบเบียงการขนส่งแต่ก็เป็นแพลตฟอร์มเปลี่ยนแปลงสำหรับโปรจิจติกที่ยั่งยืนการท่องเที่ยว และการเติบโตแบบครอบคลุมในสุริยันได้กล่าวว่าระหว่างการแนะนำวัตถุประสงค์หลักของการประชุมในวันที่19สิงหาคมที่จะมาถึงอีกครั้งไฮไลท์ของงานที่สำคัญคือการเปิดตัวแชมเปญสิบแหล่งท่องเที่ยวยนยนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยซึ่งจัดขึ้นระหว่างที่18กรกฎาคมถึงวันที่8สิงหาคมแคมเปญน,นี้เชิญชวนสาธารณชน ร่วมบตในหน้าเฟซบุ๊กของสถาบันความร่วมมือเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจรุ่มน้ำโขงเพื่อเลือกจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่โดดเด่นในภาคอีสานที่สามารถเข้าถึงได้ผ่านรถไฟจีนลาวไทยโดยเชิญชวนให้ผู้ร่วมแคมเปญแสดงความรู้สึกและแสดงความคิดเห็นต่อจุดหมายปลายทางที่ชื่นชอบเพื่อชิงรางวัลคูปองท่องเที่ยวมูลค่าสูงสุด5 0 0 0ับาทโดยจะจับฉลาก และประกาศรายชื่อผู้โชคดีในระหว่างการประชุมแคมเปญนนี้มุ่งหวังที่จะช่วยโปรโมตสถานที่ท่องเที่ยวของแต่ละท้องถิ่นเพื่อเฉลิมฉลองมรดกทางวัฒนธรรมภูมิทัศธรรมชาติและประสบการณ์ที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนนี่คือโอกาสในการนําเสนอความมั่งคั่งของอีสาขนขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวและ ท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการสร้างเรื่องเล่าการท่องเที่ยวตามเส้นทางรถไฟงานแถลงข่าวครั้งนี้มีผู้ร่วมงานทั้งหมด40คนทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์โดยกิจกรรมภายในงานมีช่วงถามตอบและสัมภาษณ์สื่อและการสร้างเครือข่ายงานแถลงข่าวในครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นความสนใจจากสื่อมวลชนเท่านั้น แต่ก็ยังช่วยขยายผลลัพธ์ของโครงการในระดับภูมิภาคอีกด้วยการประชุมด้านโลจิสติกและการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามเส้นทางรถไฟจีนลาวไทยจะจัดขึ้นในวันที่19สิงหาคม2568ณนะโรงแรมพูนแมนจังหวัดคอนแกนงานนี้ประกอบด้วยกิจกรรมหลากหลายได้แก่การเสิวนาหลักการอภิปรายยก ตามประเด็นนิทรรศการและช่วงจับคู่ธุรกิจโดยจะรวบรวมผู้เข้าร่วมที่สำคัญทั้งผู้กำหนดนโยบายด้านอุตสาหกรรมผู้นำธุรกิจและผู้ประกอบการที่โดดเด่นรวมถึงนักลกงทุนและพันธมิตรการพัฒนาที่สนใจในการพัฒนาระเบียงรถไฟสายนี้การอภิปรายจะมุ่งเน้นไปที่กลยุทธ์ที่สำคัญต่างๆเช่นการเพิ่มประสิทธิภาพ,พระบบขนส่งแบบหลายรูปแบบ การขยายโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกดิจกิทัลการยกระดับการอำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยวข้ามพรมแดนและส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและชุมชนท้องถิ่นในการขับเคลื่อนความเติบโตของภูมิภาคอย่างยังย่งยืนและครอบคลุมทุกมิติผู้สนใจเข้าร่วมประชุมสามารถลงทะเบียนได้ภายในวันที่20กรกฎาคม2568ันายตามที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ คือตอนที่เริ่มาหารืโครงการเนี่ยจริงๆก็คือตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับเราเห็นว่ามีโครงการาลางรถไฟนะครับแล้วตอนนี้เราเริ่มใช้หลางรถไฟเพิ่มมาขึ้นเราเห็นว่าศักยภาพในเรื่องของธุรกิจโลจิสติกและการท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่ไดู้กพัฒนาเต็มที่เพราะฉะนั้นการจัดการประชุมครั้งนี้เราต้องการที่จะนําเอาข้อมูลเรื่องศักยภาพเนี่ยมาหารือในขณะเดียวกันเนี่ยเราอยากจะมีการ พัฒนาโครงการและกิจกรรมที่ทำอย่างไรให้กระตุน้นให้มีการใช้ระบบโลจิสติกส์เพิ่มมากขึ้นทำให้มีสินค้าหลายที่มีสกอรเนี่ยเราไม่เคยสามารถจะส่งไปผ่านทางลาวและจีนนำมาใช้บริการโลจิสติกส์แล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวที่เมื่อกี้ได้เรียนไว้ก็คือว่าเราอยากที่จะให้รถไฟเนี่ยเป็นตัวเชื่อมโยงทรัพยากรการท่องเที่ยวที่สําคัญไม่ว่าจะอยู่ที่ทางยุ门นานหรือในประเทศลาวแล้วก็ในภาคอีสานของไทยอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่เราคิดว่า การจัดประชุมครั้งนี้จะช่วยทําให้เกิดข้อมูลการรับรู้แล้วก็แนวทางในการพัฒนาความร่วมมือต่อไปแนอนาคตแม้กระทั่งไม่มีระบบรางเนี่ยมันมีการพัฒนาม,มาแล้วนะครับแต่เราเห็นว่าการพัฒนาระบบรางเนี่ยมันสร้างโองกาสท,ที่จะทําให้นักท่องเทียเยเทเท่ยวเนี่ยเข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นในปัจจุบันเนี่ยใช้ระบบเราเรียกระบบว่าระบบหล,ะหลายแบบการขนส่งนะครับหรือเรียกว่า multi-modal transport นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลางเราผ่านคาโก้หรือในเรื่องการท่องเที่ยวก็จะมีในเรื่องของอลถประจําทางหรือว่ามีระบบมีการให้การันการท่องเที่ยวที่หลากหลายนะครับคราวนี้ที่ผ่านมาเนี่ยการท่องเที่ยวจะถูกพัฒนาส่งเสริมโดยหน่วยงานภาครัฐซึ่งผมคิดว่ามีความสาคัญแต่ไม่เพียงพอเราต้องให้ผู้ประกอบการนักธุรกิจเนี่ยได้เห็นช่องทางได้นําเสนอการจัดโปรแกร,รมการท่องเที่ยวเพื่อเป็นทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยว พราะนั้นวิธีนี้เนี่ยมันจะทําให้เราสามารถจะใช้ศักยาภาพของหลากหลายผู้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ว่าจะเป็นภาครัฐไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือว่าผู้ประกอบการนะครับซึ่จะทําให้การท่องเที่ยวมีการเคลื่อนตัวได้ครับ 像我们在我们对中国的这个公众号上用中文对泰东北各府做了很好的介绍。嗯，我们跟泰国旅游局合作，用泰国旅游局的一些资料翻译成中文，向中国的这个老百姓们介绍介绍这个泰东北各府的呃风那个景点，还有节日，还有这个呃很多。 文化活动以及各府的大学啊。此外，我们举办这次大会，也就是向很多中国的企业推荐这个大会，本身就是向更多的中国人和企业来介绍蔡东北。就是他们山公颂啊，t จังหว ได้มีกิจกรรมต่างๆนะครับที่มีส่วนในการความดันเรื่องการท่องเที่ยวระหว่างทั้งสองประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง official อ f ฟฟิเชีลเพจของทางกงสุนเองก็ได้มีแนะนําเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวในในประเทศไทยโดยเฉพาะในภาคอีสานของจังหวัดนะครับเพื่อสนับสนุนให้สร้างการรับรู้ของอาชาวจีนทีมท่มีความต้องการที่จะเดินทางมางเที่ยวในประเทศไทย 我们就是主办这个发起这个大会的目的，也是为了更好的推动呃中老泰沿线利用这个铁路沿线来更好的促进这个沿线地区的发展。บ 我觉得这个数量减少原因应该是多方面的，很难从一个角度来说。嗯，大家也都看了很多分析的文章，所以也不是我们这一次。 要开这个大会的目的，我们的目的是让更多的游客了解泰东北，知道泰东北，然后，嗯，有有更多的方式进入到泰东北来。所以，这是我们开这次大会的目的，也是我们总领馆在这，嗯，今年以来，就是推动中泰铁路的发展和这个向中国老百姓介绍泰东北的这么一个。 嗯、原因其实除了刚才我说的以外，这两年我们还带了很多的这个嗯，这个访问中国的团队到中国去访问。在每次访问的时候，如果碰到那个访问的地方有这些国际性的这种展会、博览会的时候，我们都会带着这个访问中国的团队参加这些博览会呀、啊，或者是展会呀、啊，增加泰东北各府。 เรื่องของประเด็นเรื่องของการลดจำนวนลมของ,งนักท่องเที่ยวจีนที่มาประเทศไทยนะครับท่านบอกว่าก็อาจจะมีหลายปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบที่ทำให้จำนวนลดลง,ลงตามที่หลายท่านอาจจะได้ได้ทราบจากจากข่าวมาบ้างแล้วแต่ประเด็นสำคัญในการาจัดงานประชุมครั้งนี้ก็อยากจะให้ทุกคนได้ รับรู้และเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างทั้งสองประเทศแล้วรวมถึงประเทศที่อยู่ในตามแนวด้วยนะครับหลายครั้งที่ทางอกองสูงประจําจังหวัดอัแกันเองได้พากลุ่มผู้บริหารหรือว่าชาวไทยนะครับไปร่วมดูงานที่ประเทศเจีนในหลายๆพื้นที่แล้วก็ถ้าหากมีงานไหนที่ไปเมืองไหนก็ทันที่มีงานจัดแสดงสินค้าหรืองานเอ็กซ์โปต่างๆก็จะได้นำนำ นะคนกลุ่มนี้ไปเพื่อรับชมบรรยากาศแล้วก็สร้างความเข้าใจที่มากขึ้นสํหรับคนทั้งสองประเทศครับเชื่อ我覺得這個不,不會是說某一個單獨的原因這個就是大家自己的選擇ครับก็คือถ้าบอกว่ามันมีปัจจัยหลายประการนะครับจะเกิเป็นเรื่องเป็นเรื่องของการตัดสินใจส่วนตัวของสมาชิกนะครับไม่ใช่เฉพาะอย่างกับวันนี้การได้